เสียงหัวคือมานัวแท้เนาะ
ตาห่อยานี่ว่ามันจะ
โอ้ย ตายยากเลยเนาะ
นัวขนาด เสียงหัวน่
ะ ตายยากตายเย็น แนมกำลัง เขาว่าพุ่นน่ะ แนมไปเห็นแบบ
เจ๊นาดำจะทำอะไร
เจ๊ดำ
หั่นหมู
เจ๊นาดำจะมาผักเปลี่ยนบ่าวขวัญ
โอ้ย
บ่าวขวัญคิดแนวใด
บ่าวขวัญคิดแนวใด
บ่าวขวัญคิดว่าเจ๊นาดำจะมาผักป่า
แม่น
เจ๊ดำสิหั่นหมู
อัน ผักป่าหากอยากลาบแล้ว จักผู้ใดเนาะสิไปเป็นช่าง
เป็นช่างทุกคนพี่น้อง
มาพี้เด้อ มาพี้เด้อ ย่างไปไสอีกอะนะ
เจ๊นาดำสิเฮ็ดอีหยัง
เจ๊ดำสิหั่นหมู ยังว่าสิหั่นหมูปิ้ง
สิหั่นหมูปิ้งใส่พาข้าว
สิแลบ
เดี๋ยวเฮาสิเอา
ตำเลยบ่พี่
ให้พี่น้องเบิ่งหมูเจ๊นาดำ เนื้อเน้นๆ ทั้งตับ
เนื้อเน้นๆ ทั้งตับนะ
ตับผู้ ตับเบิดพวงเลย เดี๋ยวยังตับขึ้นมาเบิ่งดู ตับกระดอกกระเดี้ยโพดว่าตับหมูพี่น้องเอ้ย
ตับ ตับ ตับ
บ่แม่นตับเจ๊นาดำได้บ่
บ่แม่นตับเจ๊นาดำดอกพี่น้อง
ตับหมูพี่น้อง
<laughs> ตับหมูเจ๊นาดำบอกว่า
ขวัญก็มักคือกัน ตับ ตับ
นั่น บ่าวขวัญเพิ่นมัก มัก
มักตับ ตับ
มักตับ มักตับหรือมักตับ
ตับ
บ่ตะ มักตับพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญละมัก ไผก็คือสิมักเนาะ
ของมักปะลุงเอ้ย
หลายผู้หลายคน บ่ว่าหลายผู้หลายคน คู่คน ถามเสื้อแดงโลด
เฮ้ย เฮ้ย เจ้าฮู้บ่ เจ้าบ่อยู่น่ะ บ่าวหลาดละเว้าพื้นเจ้า
มาละแม่
บ่หลายผมบ่พี่
ถ่ายได้บ่ได้บ่ เฮ็ดกินอันนี้ บ่ให้ถ่ายบ่
หันมามุมนี่ มุมสาวๆ อันนี้ยังบ่ทันเลยนะ ฮอดไสอยู่ มาอีกรอบ เออ อันนั้น แม่ใหญ่ลิ้นนั่นมาเป็นเชฟเปลี่ยนสาวรจนาบ่บัดนี้ นำกันบ่
เพิ่นบ่กล้าเปลี่ยนพุ่นน่ะ
บ่กล้าเปลี่ยน บ่กล้าเป็นเชฟอีก เป็นเชฟน้อย เชฟรอง มาเมียนมือซอยซะ เว้าง่ายๆ ผู้ช่วย
ผู้ช่วยกิน
ผู้ช่วยตัก ตักตอนสุกเด้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นอันนั้นใด ตอนนี้กำลังลงใหม่เนาะ เฮากำลังได้กระทะมาอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่า <laughs> กระทะเอามีอันเดียว สาวรถทอดแต่เช้าๆ เฮาก็ได้สามหม้อเว้ย เอาตั้งแต่เดิกๆ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไป เฮาสิเป็นเชฟต้นบักหุ่งแล้วนะ เฮาสิไปปีนต้นบักหุ่ง
มาใกล้ได้ มาใกล้ได้ ใกล้ได้
เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย มีแต่ญาติพี่น้อง มาเฮ็ดซอยกันเนาะ ผู้ตำมัน ผู้ตำปลานี่มันสิได้เป็นลาบแลวหรือลาบปลาแหละ
สบายดีพี่น้อง
แม่
ตำปลานี่
อัน เบิ่งอัน
เย็นคอจนพึ่ง
เย็นคอจนพึ่ง ให้ผู้ใหญ่เลยเนาะ ให้ผู้ใหญ่มาตำกันเลยแบบนี้บ่ เจ้าคือบ่เอาครกใหญ่เลยสาว มันสิได้ลาบหลายขกบ่นี่ ลาบปลาหรือลาบแล้วถารุ่นนำกันพี่น้องเอ้ย
ลาบเร็ว
ลาบแล้ว ลาบแล้วเฮาบ่ค่อยได้กินแน่เนาะ ลาบปลาน้องเบิร์ดเอาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ เอาออกก่อนมาสบายดีก่อน เฮาอยากปลา อ่ะสบายดีก่อนจะกินปลากะ เอาโห โอ้ สบายดีนะไดพี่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 มาเอาน้ำปลาลินขอบคุณครับก่อน
กินกับผัก
หมักปลาล่ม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  มากินปลา คันปลานั่นแกกินจนเบิดเหลือแต่กระดูก
อันนี้กินได้เบิด
เออสาวโรดบอกว่ากินได้เบิดได้ลูกกระดูกมันก็ได้ เอาแบบว่าปอนเข้าไปอัน กวาบกินทั้งหัวทั้งก้างทั้งหยังได้เลย
เอาบ่อ้อย เออเอาบ่อ้อยเอาบ่ไปเลยเอาบ่ปิ้ว
ปลาติหลงลูกเจ้าของปลาลินน่ะนะ
ห้องร้านเป็นลูกวะ
เด้ ลูกเพิ่นน่ะชื่อปิว น้องคำปิว
นี่แน่
น้องคำปิวแม่เอิ้นว่าเอาบ่อ้อยใส่ไปเอิ้นพวนลูกของน้องสาวผุนไปเอิ้นชื่อหลานผุนบ่ว่าเชิญเอิ้นชื่อลูก ลูกสาวยังงงเลยว่ะ
เอาเอาค่ะ
คำปิวงงว่าแม่เอิ้นนั่นว่าเอิ้นเอ้ยอ้อยเอ้ยอ้อยมาบ่ซะ บ่ต้องงงดอกอันนี้นะเอิ้นแม่เจ้าน่ะ แม่เจ้าเอิ้นชื่อผิดเจ้าก็บ่ได้กิน ผู้ได้เขาเลย เพราะว่าอันป้านี่ก็สิเป็นอันหัวมันแล้วก็ปลานิลน้อย ซีนมันเพิ่นเอาไปอันนั้น
อย่าปลุกอย่าคนกลางสิ
เอาไปลาบ
กินบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ของกินบ่หลายมีปลาแล้วก็กับหมูเนาะ
มันอยากเหี่ยงได้ลูก
แล้วก็มีไก่นำได้ใช้ต้มไก่เฮานะปรุงและ ฮะ บ่ได้เองบ่ทันได้ใส่ยังใส่แต่เกลือ
โอ้ยทำมือแต่แซ่บ
บ่วันเมื่อแลนลูกผัดอันนั้นเมื่อแลงัวเกี่ยวตีนอยู่เพิ่นจะไปกุมออก อยู่ไหหน้าพู้น ได้ใส่แล้วบัดนี้ มี <laughs> มีไก่แล้วก็มีหมูแล้วก็มีปลา
มีหมูมีปลา
ของอยู่ของกินเฮาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ย
หวานก็มี
ของหวานเฮาก็มีวุ้น วุ้นฝีมือเจ๊นาดำอร่อยแซ่บนัวพี่น้องเอ้ย น้องเบิ้ลได้ชิมและวุ้นป่านะ บ่ บักหลาได้ชิมและวุ้นป่าเบิ่งแหน่ เพิ่นหั่นแบบใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วสิปิ้งเอาพี่น้องเอ้ย ปิ้งใส่ผ้าขาว
อันนั้นเอาได้แล้วถอดได้แล้วเมียทอง
มืออาชีพขนาดได้เบิ่งแหน่การแล่เนื้อ
ทำย่องไปเหรอ
ไปแล้วย่อลงไปหา
โอ้ว่าบ่อยว่าอยู่เนาะ
แล้วพวกไปนำกัน
โอ้หน้าตางามคือผู้เจ้าอัน กูหั่นได้พี่น้องเอ้ย ชม FC ย่องแล้วนะเจ๊นาดามึงแน่หั่นสิ้นก็งามงาม
อัน เอาละประมาณแล้ว
สิบ่งามพี่น้องเอ้ยดีใจเด้พี่น้อง
ผัก
ย่องว่างามอีสิ
เสียแต่
เฮ็ดเวียกก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเจ๊นาดำนี่
เสียแต่บ่มีเงินซื้อครีมทา
มีเงินซื้อครีมทาให้หน้าขาวพี่น้องเอ้ย
แห่สิงามกว่านี้
บ่มันสิบ่ได้ชายากันหน้าขาวเลย
เฮ้ย
ฮะ
ว่าตะหมู่กูว่ามึงอันงามกู
มาดู
เออ
กูเบิ่งมึงน่ะป้าโตแขกกัน
มามุม
ว้าวกับ
เออไอ้นางอยู่มึงเนี่ยมันจะไปล่มใช่ไหมใหญ่มุมมัน ไอ้เฒ่าแก่พี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมามัดดอกไม้ธูปเทียนซอย <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีแต่อ้ายเอ้ยน้องกันญาติพี่น้องกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แต่งบุญแต่งทาน
มาแต่งบุญแต่งทาน
ทาน
เฮ็ดอันสังฆทาน
ทาน
มันก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำมันบ้านเฮาเนี่ยก็ปานนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกันเนาะพี่น้อง
น้องก็สั้นอันนี้นี่แหละ
พี่น้องกันแบบอันนั้นแหละ พี่น้องแบบใกล้ชิด โทรศัพท์ของเฮาเห็นคนงามบ่ได้พี่น้องเอ้ยภาพบ่อยากชัดปานใดเอามาเพาะ
สบายดีพี่น้อง
ป้าพอง
คือว่าข่อยก็คือบ่ได้อยู่ทางอันนี้สะท้อนแสง นะ
บ่แม่นมันมีออร่าบ่
ว้ายพี่น้องเอ้ยว่าถือใจ
จักลัง <laughs> ป้าพองล้างผักกับหลานสาว
เออ แม่นสาวเกลี่กับนางเอก
สาวเกลี่กับป้าพองหันหน้ามามึงดูคักๆพร้อมกัน
<laughs>
เป็นจังไดพี่น้อง
แฝด
แผดของป้าพอง
แฝดคนละฝา
แผดคนละผา หลานสาวเพิ่นลูกอ้ายของเพิ่น แต่หน้าตาคล้ายกันกับป้าพองคือขนาด
เป็นอันนี้เป็นนางเอกช่องสาวลาวได้เดียวเนี่ย
ว่า
เออ เอา
อันนางเอกกับเจ้าของช่องนี่อันเดียวกันเลยแม่นบ่
ออกเบิด แกะกินกันมา
แกะกันออกมา แกะออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
แกะกินเลย
ป้าพองมาก็ได้ล้างผัก
ล้างผักก่อนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
ผัก
ผักหอมตัวนั้นจักล้างหรือยังขอว่ายัง
ข้าว ในใส
นี่นะตัวหนาผู้ผักป่านะ
แล้วเราจะสิไปเบิ่ง
เออ
เอาล้างตัวนี้แล้วก่อน
เดี๋ยวเราก็สิไปเฮ็ดเวียกอันอื่นก่อนพี่น้องเอ้ยมีแต่มาจับโทรศัพท์เดี๋ยวก็เจ้าก็สิว่ามาซอยเวียกหรือมาจับโทรศัพท์ ไปมุมใหม่ก่อนเด้อพี่น้อง
บายบายพี่น้อง
<laughs> มาแต่งผ้าขาวบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่งผ้าขาวเพล กับข้าวก็มี
เราลายอยู่ขึ้นหน่อยแท้เนาะ
ปลาหนึ่งปลาแล้วก็หมูแล้วก็ข้าวต้มตัดส้มผักแกงไก่ ลาบปลาหลายแนวพี่น้องเอ้ย ผ้าขาวกะเก้าผ้า
หมากไม้อีเทศสักว่าเราให้
เออหมากไม้อยู่ทางผู้
ทางไหน
มีทางตู้เย็นผู้
ไปเอามา เอาหมากไม้มาให้แน่นะป้ากง
ໝາກໄມ້ໃສ່ພາເຂົ້າ. ບໍ່ຜ່າຕິນີ້ ໃຫ້ເປັນໜ່ວຍແລ້ວບໍ່?
ຈັກແລ້ວ ອັນນີ້ວ່າເທດລະຍໍແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ຫຶ?
ເທດແລ້ວລະຍໍແລ້ວໄດ໋ນີ້.
ອອກໄດ້ ມັນອອກບໍ່ໄດ້ ຜູ້ໄປອອກທາງພຸ້ນ. ໂອ້ຍ ສະມັດ
ເຂົາຜູ້ນັ່ງເຝົ້າລະບໍ່ປາກບໍ່ຕິງ.
ເບິ່ງອອກມາແມ່ ເຈົ້າບໍ່ຊິເຂົ້າໄປຫຍັງເບິ່ງແດ່ ໝ່ອງວົງກິນເຂົ້າ ດຽວໆຊິມາໃຫ້ເບິ່ງວົງກິນເຂົ້າຂອງ
ໂອ້ຍ ໜ້າແຮງດຳແຮງຫາຢູ່ແດດ.
ເຈນາດຳຊິກິນແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ ເດ້ກັບເຂົ້າເຈນາດຳ ສົມຜັກນະ FC ຢາກກິນ ຢາກເບິ່ງເຈນາດຳກິນສົມຜັກເຈົ້າຂອງຂັນ.
ເພາະຊິບໍ່ເຄີຍເອື້ອຄືບໍ່?
ກັດໝາກພິກພ້ອມເດີ.
ບັກມາກແຕ່
ກັດໝາກພິກບໍ່?
ມີໜຶ້ງປານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີ້ງຊີ້ນ
ຕົ້ມໄກ່ ເຫັດວຸ້ນ ອັນນີ້ເຈດຳເຫັດນີ້ວຸ້ນ.
ອັນນີ້ວຸ້ນກໍຊິເບິດແຫຼະ.
ເອີ ມື້ນີ້ຄືບໍ່ເຫັນມັນ ມັນຢູ່ພຸ້ນ.
ລາບປາ ຕົ້ມໄກ່ ເອົາຫຍັງ ເອົາຫຍັງ?
ນາງ ເຈົ້ານີ້ກິນເຂົ້າກໍກິນຄົນດຽວ.
ຍຸບກ່ອນນະ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ເຂົ້ານຳເຈນາດຳ ເພາະວ່າ ໂອ້ ຄວາມຖິ້ມແລ້ວບາດນີ້ ໂອ້ຍ ວົງແຕກເລີຍ.
ວົງແຕກ ວົງແຕກ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ບໍ່ຄືໝູ່ ເອົາໝຸ່ນເຂົ້າໄປຍັງອັນນັ້ນອອກມາ.
ບໍ່ມີສັນຍານ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ສົມຜັກສີມືເຈົ້າຂອງ? ແຊບຫຼາຍ. ສົມຜັກກັນບົວ ຝີມືເຈົ້າຂອງ ຄັນແຊບແລ້ວແມ່ນເພິ່ນເຮັດ ຄັນບໍ່ແຊບແມ່ນສາວຫຼ້າເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ແຊບ
ບໍ່ແຊບທັງນີ້ວ່າ ບໍ່ໃຫ້ກິນຄັນບໍ່ແຊບ. ໂອ້ຍ ສຸດສີມືຂອງເຈນາດຳ ໜຶ້ງປາກະໂຕບັກໃຫຍ່.
ບໍ່ແລ້ວ ບໍ່ມີແຈ່ວ.
ຜູ້ນີ້ເພິ່ນຢາກກິນແຈ່ວ ສາວລົດຈະນາຢາກກິນແຈ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມາ ມາ ຕຳພວງໜ້ອຍໄດ້ສອງຖ້ວຍກໍໄປພຸ້ນພຸ້ນ.
ໄປກິນໄດ້ແມ່ສາວ.
ກິນເລີຍ.
ເອົາອອກມາເດີນະ ອັນນີ້.